ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังภพจบแดนในตอนที่ 130 นะครับหลังจากที่พรหมยุทธ์หงอาคีหลวนเฟิงเนี่ยเอาหงอาคีระดับ 9 ของนางออกมาแล้วเหล่าทหารจึงรู้ได้ทันทีว่านางนั้นก็คือตัวจริง และก็ได้หันไปโจมตีหวีเฮาที่เป็นตัวปลอมที่กำลังหนีอยู่ละครับทางด้านหวีเฮานั้นก็ได้ถูกหงอาคีนั้นโจมตีแล้วก็รู้ว่าพลังของตนเองนั้นด้อยกว่า และก็คิดจะหาทางถอนตัวให้เร็วที่สุด และก็เล็งไปที่แม่ทัพละครับ และทว่าพรหมยุทธ์ของอาคีก็ได้มาจากทางด้านหวีเฮาเอาไว้ ทั้งสองคนนั้นก็ได้เข้าปะทะกันอีกครั้ง แต่ทว่าอาไทยนั้นก็ให้ปิงตี้นั้นออกมาต่อสู้แทน ปิงตี้นั้นก็ได้โจมตีด้วยน้ำแข็งของนางออกไปเฮือเทเมอร์นั้นก็เชียร์สุดกำลังแหละครับทางด้านพรหมยุทธ์ของอาคีนั้นก็ได้ใช้ดาบของนางนั้นเข้าปะทะกับทางด้านปิงตี้ทางด้านหวีเฮาเองที่กำลังจะถูกโจมตีเนี่ยก็ได้ใช้ตาประทับปินจาเสียนอู้สลับตำแหน่ง สลับทหารหนึ่งคนมา และตนเองนั้นก็ไปอยู่ตำแหน่งของทหารคนนั้น ซึ่งก็อยู่ข้างหลังของทางด้านแม่ทัพละครับ หลังจากที่วีเฮานั้นมาข้างหลังแม่ทัพแล้วก็ได้เปิดใช้งานทักษะส่วนหัวแห่งโชคชะตา ระเบิดสถานวิญญาณ แต่ทว่าทางด้านแม่ทัพก็ได้มีอาวุธวิญญาณเนี่ยมาป้องกันไว้เหมือนเดิมละครับ ซึ่งมันก็คือเกาะไร้พ่ายวีเฮาเนี่ยก็งงว่าในตัวของเธอนั้นมีอาวุธวิญญาณป้องกันกี่อันกันแน่ ซึ่งวีเฮานั้นก็ไม่ได้จบการโจมตีก็ได้ใช้กรงเล็บหมีทองทมิฬเนี่ยเข้าไปโจมตีเกาะไร้พ่ายรัวๆเพียงไม่นานก็สามารถทำลายได้แล้วก็เข้าไปจับทางด้านแม่ทัพแล้วครับ ซึ่งวีเฮานั้นก็เผยโฉมที่แท้จริงออกมา แม่ทัพนั้นก็เผยออกมาเช่นเดียวกัน ทั้งสองนั้นก็ต้องตกตะลึงเพราะว่ามันก็คือจีจือ จากนั้นจีจือเนี่ยก็ได้บอกหวีเฮานั้นจับตัวของเธอเอาไว้ พร้อมกับก็ได้บอกหวีเฮาด้วยว่า พรหมยุทธ์คนนี้ก็คือหลวนเฟิง พรหมยุทธ์อาคีระดับ 94 หวีเฮานั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางแน่หวีเฮาที่ได้ยินชื่อของนางเนี่ยก็รู้แล้วว่านางนั้นก็คือศิษย์จี้ร้องที่เป็นที่รู้จักในระดับเดียวกันกับเย่หวีหลิน พรหมยุทธ์ดาราจักรเป็นหัวหน้ากองกำลังวิศวกรหงอาคีมานานหลายปี และดูท่าแล้วหลังจากที่จือจือนั้นเข้ารับตำแหน่งแต่ในกองกำลังวิศวกรหงอาคีพรหมยุทธ์หลวนเฟิงคนนี้ก็ถอยไปเป็นรองหัวหน้าวีเฮาที่จับจือจือนั้นเอาไว้แล้วก็ได้บอกให้ทุกคนถอยไปนะครับไม่งั้นเขาจะฆ่านางทันที ซึ่งพรหมยุทธ์ของอาคีนั้น ถ้าปล่อยจือจือไปก็จะรับรองความปลอดภัยให้กับวีเฮาซึ่งวีเฮานั้นก็บอกว่าไม่มีสิทธิ์มันเจรจานะครับวีเฮานั้นจะปล่อยตัวของนางไป เมื่อเขานั้นไปจากที่นี่แล้วจีหลวนเฟิงนั้นก็ไม่มีทางเลือกแหละครับแล้วบอกให้ทหารนั้นหลีกทางให้กับวีเฮาได้หนีไป หลังจากที่วีเฮาออกมาแล้วเนี่ยก็ได้ขอโทษจีจือไปนะครับจีจือนั้นก็ได้ดีใจว่าวีเฮานั้นยังมีชีวิตอยู่ และก็ได้ถามไปว่าวีเฮานั้นสบายดีหรือไม่วีเฮานั้นก็บอกว่าไม่ดีมากนัก ซึ่งจือจือนั้นก็ได้ขอโทษไปแม้ว่าตนเองนั้นจะไม่เต็มใจที่จะเจอวีเฮานี้ แต่เห็นวีเฮานั้นยังมีชีวิตอยู่นางนั้นก็ดีใจมากๆ และบอกให้วีเฮานั้นอย่าพยายามต่อต้านนางได้หรือไม่วีเฮานั้นก็บอกไปว่าเขานั้นสามารถช่วยนางไปจากจักรวรรดิซูเรียและจันทาได้ด้วยความสามารถและสติปัญญาของจีจือ สามารถมีชีวิตใหม่ได้เลย ความโหดร้ายของสงครามนั้นเจ้าเคยสัมผัสมาแล้วไม่ใช่หรือไง จีจือนั้นที่ได้ยินวีเฮานั้นพูดไปนั้นก็รู้สึกแทนขึ้นมาละครับ ว่าวีเฮานั้นก็พูดเกินไป แล้วตอนที่กองทัพของจังหวัดสิงห์นหลอฆ่าพ่อแม่ของนางทำให้ครอบครัวของนางต้องพังพินาศทำไมหวีเฮานั้นถึงไม่พูดแบบนั้นกับแม่ทัพของพวกเขาบ้าง ซึ่งจูจือนั้นก็ต้องการจะแก้แค้นล่ะครับ และนางนั้นก็เคยบอกหวีเฮาไปแล้ว นางนั้นมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ก็เพื่อแก้แค้น ใครที่ช่วยให้นางนั้นแก้แค้นได้ คนนั้นก็คือพระคุณ ของนางสวีเทียนหลานนั้นใช่ แต่หวีเฮานั้นไม่ใช่ พร้อมกับนางก็ได้บอกไปว่า เจ้ามีเส้นทางของเจ้า ข้าก็มีเส้นทางของข้า นอกจากว่าหวีเฮานั้นจะฆ่านางตอนนี้ มิฉะนั้นหวีเฮานั้นก็ขังไม่ได้ จะไม่มีใครมาหยุดการก้าวเดินของนางได้ และสักวันหนึ่ง นางนั้นจะนำกองกำลังจักรวรรดิสุริยันและจันทราบุกทำลาย3จักรวรรดิดั้งเดิมของโต้หลัว และรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่ง เมื่อถึงเวลานั้นจะไม่มีสงครามบนแผ่นดินอีกต่อไป และนางนั้นก็จะปกครองแผ่นดินนี้อย่างดี วีเฮาที่ได้ฟังมาเนี่ยก็คิดว่ามีประโยคหนึ่งที่นางนั้นพูดถูก ตอนนี้ตนเองนั้นควรจะฆ่านางซะทางนั้นจูจีนั้นที่คิดว่าหากตายด้วยน้ำมือหวีเฮานั้นนางนั้นก็ยินดีแหละครับ และก็ได้นึกถึงเรื่องราวดีๆที่เคยเรียนด้วยกันมา แต่ทว่าหวีเฮานั้นก็ไม่ได้โจมตีนางละครับ เขานั้นก็ดันโจมตีไปที่ตนเอง พร้อมกับก็ได้บอกจือจือไปว่าตอนนั้นที่เทือกเขาจิงหยางจือจือนั้นได้ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้จากราชาหมาป่าพระจันทร์เงิน ก่อนนี้หวีเฮานั้นจะปล่อยจือจือไป และใช้เลือดสดๆนี้ชดใช้ให้กับจือจือ และจากนี้ไปก็ถือว่าหายกัน หลังจากวันนี้เมื่อพบกันในครั้งหน้าในสนามรบอีกครั้ง เราทั้งคู่นั้นจะเป็นแค่ศัตรูกันเท่านั้น และวีเฮานั้นก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดยั้งทางนั้นจือจือนะครับวีเฮานั้นก็ได้เดินจากไปจือจือนั้นที่ยืนร้องไห้อยู่เนี่ยนางนั้นก็ถึงกับยิ้มมุมปากออกมา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทางด้านจือจือนั้นก็จะทำการดูเลือดวีเฮาและก็ดูเหมือนจะมีแผนการบางอย่างวีเฮาเนี่ยที่ได้ออกมาแล้วเนี่ยก็คิดว่าสิ่งที่ต้องเร่งทำในตอนนี้ก็คือ หยุดยั้งจือจือให้ได้ทำลายกองกำลังของจือจือและการทำลายกองกำลังของจือจือนั้นต้องมีพลังจากแดนเหนือ จากนั้นหวีเฮานั้นก็ได้ตรงไปยังใจกลางของแดนเหนือแล้วครับ ซึ่งหวีเฮานั้นก็คิดว่า 10 ปีก่อน เขามาในแดนเหนือสุดเป็นครั้งแรกต้องพึ่งปลอกไหมของพี่เถียนเมืองเพื่อป้องกันความหนาว เดินผ่านอย่างยากลำบากจนถึงใจกลาง แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากที่มาถึงใจกลางของแดนเหนือแล้วเนี่ยเทพีสิมหานั้นก็ได้ออกมานางนั้นก็ได้คิดว่าความรู้สึกที่ได้กลับบ้านน่ะช่างดีจริง ๆ และทุกคนนั้นก็ได้ออกมานะครับ ซึ่งปิงตี้นั้นที่ได้เห็นก็คิดว่า เดิมทีเทพีสีมานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาจากการรวมตัวของพลังงานธาตุน้ำแข็งที่บริสุทธิ์ที่สุดในแดนเหนือ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นตามธรรมชาติของฟ้าดิน และก็เป็นธาตุที่บริสุทธิ์ที่สุด เป็นเทพีแห่งทุ่งน้ำแข็งแดนเหนือ ตอนในการกองทัพของพญาหงอาคีทางด้านพรหมิหงอาคีเนี่ยก็เดินไปเดินมาด้วยความร้อนใจแล้วครับ เพราะว่าแม่ทัพของนางนั้นได้ถูกจับตัวไป อย่างไม่นานแม่ทัพจือจือนั้นก็ได้กลับมา ซึ่งนางนั้นก็ได้เข้าไปไถ่ถามด้วยความเป็นห่วงแหละครับว่าโจรคนนั้นได้ทำอะไรหรือไม่ ซึ่งจือจือนั้นก็ได้บอกว่าเธอนั้นไม่เป็นอะไรแล้วก็ให้รีบเรียกคุณพลทั้งหมดรวมตัวกันเดี๋ยวนี้ และจากที่รวมพลแล้วเนี่ยจือจือนั้นก็ได้ออกคำสั่งลงไปว่า ให้เปิดอาวุธวิญญาณทั้งหมดให้ทำงาน เตรียมกำลัง เล็งการสำรวจและขุดค้นแลกกองทัพทั้งหมดเข้าสู่สถานะเตรียมรบ ซึ่งทนานพรหมยุทธ์ของอาคีนั้นก็ได้ตอบรับแล้วครับพร้อมกับก็คิดว่ากระบี่ของนางนั้นไม่ได้ฆ่าใครมานานแล้วจีจีนั้นก็ได้คิดว่ายังไงวีเฮานั้นต้องกลับมาแน่ ตอนมาทางด้านได้เหนือจู่ๆภูเขาหิมะก็เกิดการเคลื่อนตัวนะครับวีเฮาที่ได้เห็นนั้นก็รู้ได้ทันทีว่านี่ก็คือคลื่นสัตว์วิญญาณ พร้อมกับก่อปรากฏราชาอสูรหิมะไททันเป็น1ใน3ของมหาราชันแห่งแดนเหนือ
แม้กระทั่งมีหมังแข็งขั้วโลกเหนือด้วยวีเฮาที่ได้เห็นนั้นก็คิดว่ารูปร่างของมันใหญ่ไม่แพ้ราชาอสูรหิมะไททันเลยวีเฮาที่ได้เห็นหมีน้ำแข็งขั้วโลกเหนือตัวนี้แล้วเนี่ยเรียกมันว่าราชาหมีน้ำแข็งน่าจะเหมาะกว่า และตบะของมันนั้นก็เกินกว่าสัตว์วิญญาณระดับ 400,000 ปีไปแล้ว แทบจะไม่ด้อยไปกว่าราชาหมีสัตว์ร้ายของป่าชินโตเลย หลังจากที่สัตว์วิญญาณแห่งแดนเหนือนั้นมารวมตัวกันแล้วเทพีสีมานั้นนางนั้นก็ได้ทักเสี่ยวไปน้อยไปก่อนเลยว่าอ้วนขึ้นอีกแล้วนะวีเฮาที่ได้ยินว่าเทพีสีมาเรียกเสี่ยวไปน้อยเนี่ยก็ตกใจแหละครับว่ามันน้อยที่ไหนกันเล่า จากนั้นปิงตี้นั้นจึงได้อธิบายขึ้นว่าเสี่ยวไปน้อยนั้นเป็นหมีน้ำแข็งทารกที่เทพีสีมะเนี่ยเก็บมาเลี้ยงตอนรวบรวมแผ่นดินแดนเหนือ เมื่อก่อนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับเทพีสีมะ มันนั้นเห็นเทพีสีมะเหมือนพระแม่ จากนั้นราชาอสูรไททันนั้นก็ได้เข้ามาทักทางด้านเสี่ยวไปน้อยเช่นเดียวกัน ซึ่งเสี่ยวไปน้อยนั้นก็บอกว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะวีเฮานั้นที่ได้เห็นนั้นก็คิดว่าแม้กระทั่งราชาอสูรหิมะไททันก็ยังฟังคำสั่งของเทพีสีมะหรอกหรือ เทพีสีมะนั้นเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ไม่มีใครโต้แย้งได้ในแดนเหนือจริง ๆ จากนั้นเทพีสีมานั้นก็ได้กล่าวขึ้นว่าแดนเหนือของนางนั้นเป็นแดนที่บริสุทธิ์สำหรับนางแล้ว สิ่งที่น่าพึงพอใจที่สุดในชีวิตนี้คือสันติภาพของแดนเหนือ และที่เรียกทุกตนมาในวันนี้มีเรื่องสำคัญ2เรื่องที่จะบอก เรื่องที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบนั้นก็คือ หลังจากพบกันในครั้งนี้แล้ว นางนั้นจะเข้าการฝึกฝนที่สูงขึ้น และก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร ถึงตั้งใจจะมาอำลาทุกคนแหละครับ และก็มีความเป็นไปได้ที่สูงว่าจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้าย สัตว์วิญญาณทุกตนที่ได้ยินเนี่ยก็ต่างพากันคำรามออกมา และเรื่องที่ 2 นั้นนางก็ต้องการเลือกผู้สืบทอดตำแหน่งของนาง ซึ่งนางนั้นก็ได้เลือกทางด้านอาไทเหลือราชาอสูรหิมะนะครับเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของนาง และก็บอกให้สัตว์วิญญาณที่แดนเหนือทุกตนเนี่ยต้องเคารพทางด้านอาไทเหมือนกับเคารพนาง ต้องฟังคำสั่งของเขา ช่วยกันปกป้องสันติภาพของทุ่งน้ำแข็งแดนเหนือ ทางด้านราชาอสูรในท่านนั้นก็ได้ถามไปว่า แล้วจักรพรรดิเห็นมันล่ะ ซึ่งทางด้านเทพีสีมันนั้นก็ได้บอกว่าจักรพรรดิเหมันนั้นก็จะฝึกบำเพ็ญพร้อมกับนาง ไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวสำหรับนางแล้วทางด้านอาไทก็เป็นผู้สืบทอดที่เหมาะกว่าแล้ว และก็บอกให้อาไทนั้นจำเอาไว้ว่า ต่อให้นางนั้นไม่อยู่แล้ว ทุ่งน้ำแข็งแดนเหนือนี้ก็ยังเป็นทุ่งน้ำแข็งแดนเหนือเหมือนเดิม และบอกให้อาไทนั้นต้องปฏิบัติต่อทุกเผ่าพันธุ์ด้วยความเมตตา ขอแค่แดนเหนือนั้นสามัคคีกันก็จะไม่ถูกลุกลานและรังแกได้ จากนั้นก็ได้ประกาศให้ชาวทุ่งน้ำแข็งทุกคนให้จำเอาไว้ว่าการจากไปของนางไม่ได้หมายถึงตายจากไป ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนางนั้นก็จะขอปกป้องพวกเขานั้นตลอดไปนะครับ ใครก็ตามที่ฝ่าฝืนกฎของทุ่งน้ำแข็งแดนเหนือล้วนเป็นศัตรูของนางทั้งนั้น จบการสปอยอนิเมะสำนักถังภพจบแดนแล้ววีเฮานั้นจะโจมตีกองทัพพญาหงส์อาคีอย่างไร ก็ต้องคอยไปติดตามการสปอยในอาจินต้าได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ